สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับหน้าโปรแกรม KMMTH เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการ กดถูกใจ Facebook ครับเออแต่ไม่ใช่กดถูกใจธรรมดาก็คือเราจะไปกดว้าวนะเป็นการกดแบบอิโมจินั่นเองครับก็ก่อนอื่นเลยครับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเว็บนี้เนาะ อ่ะเราขอสมัครให้ดูเลยละกันครับคลิปนี้ใครที่จะสมัครมาเป็นก็กดคำว่าฉันไม่มีผู้ใช้งานตรงนี้ครับแล้วก็ กดคำว่าสมัครสมาชิกไปนะครับปึ๊บ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานที่จะแสดงในระบบเนาะอันนี้ก็อีเมลนะผมแล้วก็รหัสผ่านเนาะตรงนี้ก็ยืนยันรหัสผ่านก็คือสองตัวนี้ต้องใส่ให้เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเหมือนเหมือนกันเออถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นแล้วก็สมัครไม่ได้เนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็ติ๊กถูกไปครับให้เป็นรูปแบบติ๊กถูกแบบนี้เนาะอ่า แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกก็จะสมัครได้ครับผม สมัครครับแล้วก็ลงมาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เนาะ ก็ใส่ user ครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อกี้ครับ อ่าพอเข้ามาครับหน้าต่างโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อ่าแล้วก็ไปที่หมวดหมู่ครับตรงนี้ก็หมวดหมู่มีให้เลือกครบครันครับไม่ว่าจะเป็นของอ่าทำการตลาดของ YouTube Facebook TikTok ครับก็จะมีให้เลือกใช้บริการนะรวมไปถึง ไอ จี ด้วยนะครับผม อ่าผมก็จะมาสอนในการกดว้าวนะครับตรงนี้ ปึ๊บขออภัยทุกคนนะอ่ามันก็จะมีสองขั้นตอนนะแต่วันนี้ผมจะมาสอนแบบกดว้าวแบบใหม่ก่อนนะแบบ อ่าตรงนี้นะครับก็เลือกมาหมวดหมู่ปึ๊บแล้วก็เข้าไปที่ Facebook ครับไลฟ์โพสต์อีโมจิราคาถูกที่สุดตรงนี้เนาะอ่า เห็นไหมชมนะมันจะมีครับสองรูปแบบก็คือไลฟ์ธรรมดาครับตรงนี้ก็ราคาจะแตกต่างกันไปเนาะ อ่าผมก็จะเอาแบบแถม สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผม ตรงนี้ครับปึ๊บ อ่าตรงนี้สังเกตตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกครบเลยครับไม่ว่าเป็นการกดรักคนนะกดว้าวกดห่วงใยครับกดเศร้าทุกคนตรงนี้ก็มีคนนะอ่า ตรงนี้ก็ถือว่าระบบดีครับช่วยให้แบบว่าเปิดการมองเห็นทุกคนแล้วก็ขอเลือกประมาณอืมอะไรดี ขอเลือกกดเอ่อว้าวแล้วกันนะผู้ชมปะ เดี๋ยวก็ลิงก์ก็ไปเอาที่เพื่อนๆจะปั๊มเนาะ ผมก็ไปเอาลิงก์มาครับตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราก็ไม่ใช่เอ่อเราแบบว่าไม่ต้องใช้ Facebook เราเองก็คือเราใช้ลิงก์ก็สามารถปั๊มได้เลยครับตรงนี้ แล้วก็ใส่นะครับปุ๊บ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบครับถึงสองร้อยเนาะผมก็จะปั๊มไปสักหนึ่งร้อยพอแล้วผมก็ค่าบริการอยู่ที่สามบาทครับกดสั่งซื้อไปปุ๊บ อ่าระบบได้ครับอ่าระบบได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วก็รอไลค์ขึ้นครับผม ก็สามารถติดตามประวัติการสั่งซื้อได้ตรงนี้ครับก็จะบอกวันที่เราสั่งซื้อเนาะลิงก์ที่เราสั่งซื้อไปนะครับอ่า ค่าบริการครับผมแล้วก็สถานะจะอยู่ตรงนี้ครับก็คือถ้ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เสร็จเนาะแล้วก็สามารถมาดูตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ก็รอดำเนินการนะครับเราสั่งไปเมื่อกี้กันเนาะ อ่ายอดเงินตรงนี้ก็เพื่อนๆต้องมียอดเงินตรงนี้ครับถึงจะปั๊มได้แล้วก็เข้ามาที่ฟังก์ชันเติมเงินครับตรงนี้ก็จะมีอยู่สามช่องทางนะ สแกน ธนาคารอาสแกนครับ คิว อาร์ Code ครับทุกธนาคารเนาะ True Money Wallet แล้วก็ Ang Pao Wallet บัตรเครดิตตรงนี้นะครับผม อ่าก็ใครที่สะดวกเติมช่องทางไหนก็สามารถเลือกได้ครับสี่ช่องทางทุกคน ตรงนี้เราก็รอไลค์เราขึ้นนะครับ อ่าของเดิมก็มีอยู่สองร้อยไลค์ครับผมนะ เรียกว่ามันจะกดว้าวได้จริงไหมทุกคน อ่าเราก็รอไลค์ขึ้นสักครู่ครับตรงนี้อ่าเห็นไหมทุกคนโอ้โหไม่ถึงสาม นับไม่ถึง สองสามนาทีครับก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆคนตรงนี้เนาะเออเพราะว่าระบบมันจะทำงานทันทีนะผมรอประมาณ สามถึงสอง นาทีก็ขึ้นแล้วครับตรงนี้ ให้ทุกคนนะตรงนี้เห็นว้าวครับโอ้โหว้าวมาเต็มทุกคนตรงนี้เนาะ บอกว่าสุดจัดครับระบบนี้ก็เพื่อนๆจะปั๊มให้ใครก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านในการล็อกอินเนาะก็คือใช้แค่ลิงก์ครับปุ๊บ สมมติว่าเพื่อนๆจะปั๊มให้เพื่อนใช่ไหมเพื่อนๆก็เข้าที่ หน้าเฟซของเพื่อนท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ไปเอาลิงก์ครับมาปั๊มได้เลยท่านผู้ชม อ่าตรงนี้แล้วก็โอ้ถือว่าขึ้นไวมากครับห้าสิบเจ็ดแล้วตรงนี้นะ ขึ้นไวจริงๆครับแล้วก็รอ ยอดให้มันขึ้นครบตรงเนาะ อ่าเราไปดูหน้าเว็บของเราครับสถานะมันก็น่าจะเปลี่ยนนะว่าที่เราดำเนินการนะครับอ่า นี่นะผมนะมันก็เริ่มนับเรียบร้อยนะครับ ขึ้นอย่างไวท่านผู้ชมนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามทุกคนตรงนี้โอ้โหขึ้นแบบขึ้นแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยผู้ชมนะ อ่าอันนี้ก็ไม่เสี่ยงเฟซบิงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ล็อกอินในการใช้รหัสผ่านนะก็คือใช้แค่ลิงก์นะครับ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเฟซของเพื่อนๆใดๆทั้งสิ้นครับตรงนี้ เห็นไหมผู้ชมขึ้นไวมากครับผมแป๊บเดียวก็รอยอดครบนะโอเควันนี้ก็ถือว่าขึ้นจริงครับผมก็รีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันครับใครที่อยากใช้ผมก็จะทิ้งลิงก์อยู่ใต้ description นะแล้วไว้เจอคลิปหน้าครับผม